กำลังทอดเลยนะ โอ้คอไก่นะ โอ้ย กำลังทอดเลย เหลืองเลย น้ำมันใสเลย น้ำมันเปลี่ยนทุกวันไหมลุง
သက်သာစေပါတယ် ရှင်။
สวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัด
လာ ကြပါ ရှင်။ ဒီဘက် ကို လာကြ ပါရှင်။
วัดกกกากครับผมเป็นนัดวันเสาร์ตอนเย็นครับผม
ခါး ကျင်တဲ့ ဦးထိပ် စီမန်းလေးကို လိမ်း ကြည့်ပါ ရှင်။
เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านไก่ทอดนะครับเพื่อนๆ
မိဘ ပြည်သူ များမှာ ဖြစ် နေတဲ့ဝေဒနာလေးတွေချက်ချင်းသက်သာစေပါတယ် ရှင်။
ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้ามาเลยครับผม
ခြေ စစ် လက်စစ်ခြေကျင်ခြင်းလက်ကျင်ခြင်း ကြော တက် ခြင်း ခြေ စစ်လက် စစ်ပြုတ်ခြင်း
ก่อนอื่นขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับคุณง้วนอาหารทะเลแปรรูปมหาชัยครับผม
တို့ကို 1မိနစ် အတွင်း လိမ်းလိုက်လိုက်ရုံနဲ့ချက်ချင်းလူပစ်လိုက်သလိုသက်သာစေပါတယ်ရှင်။ဦးထိပ်စီမန်းကိုညောင်းညာနေတဲ့နေရာတွေကိုဖြန်းပေးလိုက်ရုံပါပဲရှင်။လာအားပေးကြဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်။ဦးထိပ်စီမန်းလိုချင်ပါကဆက်သွယ်လာရမယ့်ဖုန်းနံပါတ်ကတော့06 953 7743ကို24နာရီလုံးဆက်သွယ်
การปวดเท้า เจ็บส้นเท้า ปวดข้อเท้า ปวดน่อง หรือเข่าเสื่อม ปวดสะโพกถึงบั้นเหน็บ เจ็บไปถึงสันหลัง รักษาให้หายได้ครับ เพียงการกระตุ้นตอกเคาะ1 นาที หายเจ็บ หายปวด หายทรมาน อาการอย่างนี้หลายท่านหลายคน ทนทุกข์ทรมานมาหลายปีแล้วครับ เชิญครับ มาทางนี้ครับ น้ำมันทิพย์สมุนไพรชนิดสเปรย์ช่วยท่านได้ ได้ผลแน่นอนครับ นิ้วล็อก ปวดข้อมือ ข้อศอก ปวดไหล่ สะบักไหล่จม ปวดโปรไปถึงท้ายทอย หรือชาแขนชาขาเป็นตะคริว แขนไม่มีแรง หยิบจับของหล่นจากมือไม่รู้ตัว อย่างนี้ทางการแพทย์เรียกว่าโรคพาร์กินสัน เป็นเกาต์ รูมาติซัม รูมาตอยด์โรคต่างๆ ที่ผมกล่าวมานี้เกิดจากการกระทำของเราที่ใช้ร่างกายมาอย่างสมบุกสมบันครับ เราไม่ได้ดูแลสุขภาพอย่าง
สวัสดีคุณแม่ค้าด้วยนะครับ
การที่เป็นก็ไปสะสมเรื่อยๆ
โหยวันนี้ไก่เยอะเลยลูกค้าเข้ามาหยุดเลย
จากไม่เป็น
เดี๋ยวแนะนำผมหน่อยมีอะไรบ้าง
หาย
เดี๋ยวไล่จากตัวนี้เลยก็ได้ฮะตัวนี้เลย
กายพอประคำก็เริ่มทรุดหนักทรุดโทรม
ราคาเท่าไหร่ครับคุณแม่ค้า
เจ็บง่าย
15 บาทนะครับเพื่อนๆ
น้อยก็พอทนได้
อันนี้ก็จะเป็นน่องเล็กหรือปีกบนนะคะ
ก็เริ่มทุกข์ทรมานมาหลายปี
ฮะ
ก็จะเป็นเนื้อสันใน
แต่พอกินยา
ตัวนี้ใช่ไหมเนื้อ
5 บาทจ้ะอันนี้เป็นเนื้อสันในค่ะ
นี่ใช่ไหมเนื้ออ๋อครับผม ตัวนี้เป็นน่องเล็กนะ
จ้ะ
บางท่านไปหาหมอนวด
อันนี้ไม่มีกระดูก
ไม่มีกระดูก
คลายเส้น
จ้ะทานง่าย
ไม่นานก็เริ่มมี
5 บาทนะ
5 บาทจ้ะ
อาการเหมือนเดิม
ครับผม ตัวนี้เอ่ย
จนทนไม่ไหว
อันนี้ก็จะเป็นคอไก่
ให้แพทย์ผ่าตัดที่แก้ไม่ได้
อันนี้จะเป็น
ตัวนี้
แล้ว
หนัง
เพราะสิ้นสุดจากการแพทย์
ซึ่งจะไม่อบน้ำมันแล้วเพราะรีดน้ำมันออกหมดแล้ว
อาการของกล้ามเนื้อ
อ๋อคือทอดกรอบเลยนะ
ค่ะ จ้ะ
โอเค
ร่างกาย
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ยคอไก่นะ
คอไก่จ้ะ
ร่างกายเจ็บปวด
นี่นะครับเพื่อนๆเขาจะใส่ชามไว้
อาการ นี้สร้างความ
เท่าไหร่ครับใส่ชาม20ใช่ไหม20 บาท โอ้สุดยอดเลย
มาต่อ
ลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ย
การที่เป็นอยู่ก็หาย
กำลังทอดเลยนะ
ครับอันนี้คอไก่ครับ
โอ้คอไก่นะ
ประมาณวันละ
โอ้ย
5 วันก็หายได้ครับ
กำลังทอดเลย เหลืองเลย น้ำมันใสเลย น้ำมันเปลี่ยนทุกวันไหมลุง
2 สัปดาห์
ครับ
หายได้ ด้วยการตอก
เปลี่ยนทุกวัน
เปลี่ยนทุกวันนะ
เคาะ
ใช้เวลานานไหมครับลุง
ก็
น้ำมัน
เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ15 นาที
15 นาทีนะ
บริเวณที่เป็นบริเวณที่ปวดน้ำมันทิพย์สมุนไพรชนิดสเปรย์สูตรหอมเย็นใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย
กำลัง
ที่มีอาการปวดน้ำทามือ
ลุงครับวันหนึ่งใช้เยอะไหมครับผม
นิ้วล็อก
วันนี้ก็ประมาณ150 โล
150 โลโอ้ยสุดยอดเลยทีเดียว
ครับ
แล้วลุงขายที่ตลาดนี่วันไหนบ้างครับผม
มีวันพุธกับวันเสาร์ครับ
อ๋อขายตั้งแต่กี่โมงครับผม
ผมจะมาตั้งแต่เช้าประมาณ9 โมงผมมาถึงแล้ว
อ๋อพร้อมขายสักกี่โมงครับผม
ประมาณเที่ยง
อ๋อเที่ยงก็พร้อมขายแล้วนะครับผม
ก็มีครบทุกอย่างแล้วพอเที่ยง
อ๋อมีครบแล้วเลิกกี่โมงครับผม
ก็ประมาณ2 ทุ่ม
อ๋อเลิกประมาณ2 ทุ่มนะครับผม
ติดต่อ
ตอนนี้ลูกค้าก็เข้ามาเรื่อยๆครับผม
ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ထိုင်းနိုင်ငံကဦးချစ်စီမံလာပါပြီရှင်။တရုတ်စီဆေးမှုစုံနဲ့လုပ်ထားပါတယ်ရှင်။ဆေးဘူးလေးကတော့လိမ်း
ขายดีกันเลยทีเดียว
လိုက်ရုံ နဲ့1မိနစ်အတွင်းရောဂါသက်သာစေပါတယ်ရှင်။ခြေဆစ်ခြေဖဝါးဒူးတတောင်ရှင်ခါးကျောလိမ်းလိုက်တာနဲ့1မိနစ်အတွင်းသက်သာစေပါတယ်ရှင်။လာကြပါရှင်။ဒီဘက်ကိုလာကြပါရှင်။ထိုင်းနိုင်ငံကဦးချစ်စီမန်းလေးကိုလိမ်းကြည့်ပါရှင်။မိဘပြည်သူများမှာရှိနေတဲ့ဝေဒနာလေးတွေချက်ချင်းသက်သာစေပါတယ်ရှင်။ခြေဆစ်လက်ဆစ်ခြေကျင်ခြင်းလက်ကျင်ခြင်းကြောတက်ခြင်းခြေဆစ်လက်ဆစ်ပြုတ်ခြင်းချက်ချင်းယူပစ်လိုက်သလိုသက်သာစေပါတယ်ရှင်။
โอ้ได้ที่แล้วนะ
စီ မန်းကို ညောင်းညာနေတဲ့နေရာတွေကိုဖြန်းပေးလိုက် ရုံ ပါပဲရှင်။လာအားပေးကြဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်။ဦးချစ်စီမန်းလိုချင်ပါကဆက်သွယ်လာရမယ့်ဖုန်းနံပါတ်ကတော့061 953 7743ကို
สุดยอดเลย เรียบร้อย
24နာရီလုံးဆက်သွယ်လို့ရပါ တယ်ရှင်။
ตอนนี้ก็ต้องช้อนกากก่อนใช่ไหมฮะ
မင်္ဂလာ
ครับ
นี่ต้องช้อนกากก่อนนะครับเพื่อนๆมาให้น้ำมันดำด้วยนะฮะ
เพื่อไม่ให้น้ำมันมันดำ ถ้าไม่ช้อนเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็มันจะดำจะทำให้น้ำมันดำ
อ๋อจะทำอ๋อนี่คือสาเหตุทำให้น้ำมันดำนะครับเพื่อน
กระตุ้นต่อ
ต้องช้อนกากออกให้หมด
ครับผม
อาการปวดเท้าเจ็บ
น้ำมันนี่วันหนึ่งใช้เยอะไหมครับลุง
น้ำมันก็ประมาณ10 กิโล
10 กิโลนะ
สะโพกถึงบั้งเจ็บ ถึงสันหลังหายทรมาน
นี่ลูกค้าก็เข้ากันไม่หยุดเลยครับผม
อาการอย่างนี้หลายท่านหลายคน ทนทุกข์ทรมานมาหลายปีแล้วครับเชิญครับมาทางนี้ครับ
ทางนี้ลุงก็ลงกันเรื่อยๆเลย
น้ำมันทิพย์สมุนไพรชนิดสเปรย์
โอ้ยสุดยอดเลยทีเดียว
ช่วยท่านได้ ผลแน่นอนครับนิ้วล็อกปวดข้อมือข้อศอกปวดไหล่ สะบักไหล่จมปวดตรงถึงท้ายทอยหรือชาแขนชาขาเป็นตะคริวแขนไม่มีแรงหยิบจับของหล่นจากมือไม่รู้ตัวอย่างนี้ทางการแพทย์เรียกว่าโรคพาร์กินสันเป็นเกาต์รูมาติซัมรูมาตอยด์โรคต่างๆ ที่ผมกล่าวมานี้เกิดจากการกระทำของเราที่ใช้ร่างกายมาอย่างสมบุกสมบันครับเราไม่ได้ดูแล
ตัวนี้ก็ต้องมาทำให้มันแยกกันใช่ไหมครับลุง
อาการที่เป็นก็ไปกับเราเรื่อยๆจากเป็นหายหาย
อ๋อ
ร่างกายพอกระชังก็เริ่มทรุดหนักทรุดโทรมเหนื่อยง่ายเจ็บง่าย
ตรงนู้นก็ขายเรื่อยๆครับผม
ไอ้ที่เจ็บน้อยๆก็พอทนได้ ก็เริ่มทุกข์ทรมานมาหลายปีแต่พอกินยานานๆก็เริ่มจะไม่ได้ผล เพราะมันดื้อยา บางท่านไปหาหมอนวดคลายเส้นไม่นานก็เริ่มมีอาการเหมือนเดิมจนทนไม่ไหว ให้แพทย์ผ่าตัด แก้ไม่ได้แล้ว เพราะสิ้นสุดจากการแพทย์ อาการของกล้ามเนื้อตึงปวด หรือเกิดจากอุบัติเหตุร่างกายผิดรูปร่างกายนี้ มาตอกมาเคาะเพียงครึ่งนาทีอาการที่เป็นอยู่ก็หายได้เบื้องต้น จากนั้น
ตรงนี้ก็หยิบกันวุ่นเลยนะลูกค้าเข้ามารุมกันเลยทีเดียว
ไปทำประมาณวันละ 1 นาที 5 วันก็หายได้ครับหรือท่านมีอาการเรื้อรังมานานหลายปี10 วันถึง2 สัปดาห์ หายได้จริงๆด้วยการตอกเคาะ1 นาทีแล้วฉีดพ่นน้ำมันทิพย์ชนิดสเปรย์ไปที่บริเวณที่เป็นบริเวณที่ปวดน้ำมันทิพย์สมุนไพรชนิดสเปรย์สูตรหอมเย็นใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย ที่มีอาการปวดน้ำมันทิพย์สมุนไพรใช้ฉีดพ่นมุตารักษาโรคเกาต์รูมาติซัม รูมาตอยด์ชามือชาเท้านิ้วล็อกโรคพาร์กินสัน หรือมือไม่มีกันน้ำมันทิพย์สมุนไพร
ตรงนี้ก็กำลังทอดเรื่อยๆนะครับ
ชนิดสเปรย์ ซื้อเอาไว้ใช้ติดบ้านติดเรือนใครที่เป็นอยู่ เชิญมาต่อเคาะฉีดพ่นน้ำมาสอบถามปรึกษาได้ที่ น้ำมันงา 061 753 7743 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
ထိုင်းနိုင်ငံကဦးခေစီမန်လာပါပြီရှင်။တရုတ်စီဆေးမြစ်စုံနဲ့လုပ်ထားပါတယ်။ဆေးဘူးလေးကတော့နည်းနည်းလိမ်းလိုက်ရုံနဲ့1မိနစ်အတွင်းရောဂါသက်သာစေပါတယ်။1မိနစ်အတွင်းသက်သာစေပါတယ်ရှင်။လာကြပါရှင်။ဒီဘက်ကိုလာကြပါရှင်။ထိုင်းနိုင်ငံကဦးခေစီမန်လေးကိုလိမ်းကြည့်ပါ။ခြေစစ်လက်စစ်ခြေကျင်ခြင်းလက်ကျင်ခြင်းကြောတက် ခြင်း
โอ้ยใหม่ๆกันเลยทีเดียวครับผม
လက် ပြုတ် ခြင်းတို့ကို1မိနစ်အတွင်းနင်းနိုင်လိုက်ရုံနဲ့ချက်ချင်းယူပစ်လိုက်သလိုသက်သာစေပါတယ်ရှင်။ဦးခေစီမန်ကိုညောင်းညာနေတဲ့နေရာတွေကိုဖြန်းပေးလိုက်
วันนี้กำลังได้แล้วนะ
ท่านไปหาหมอนวดคลายเส้น ไม่นานก็เริ่มมีอาการเหมือนเดิมจนทนไม่ไหว ให้แพทย์ผ่าตัด
อันนี้ปีกบน
ปีกบนนะขายเท่าไหร่ลุง
แก้ไม่ได้แล้ว เพราะสิ้นสุดจากการ
ขายชิ้นละ 5 บาท
ชิ้นละ 5 บาทใหญ่ๆเลยนะครับ
แพทย์ อาการกล้ามเนื้อตึงปวด หรือเกิดจากอุบัติ
ที่เขาเรียกน่องเล็กน่องเล็ก
อ๋อเรียกน่องเล็กนะที่จริงแล้วมันเป็นปีกบนนะครับเพื่อน
ร่างกายผิดรูป ร่างกายเจ็บปวด
ชิ้นละ 5 บาท
ๆชิ้นละ 5 บาทนะครับ
เป็นตะคริวชา ซึ่งอาการเหล่านี้5
เรียบร้อย
วันก็หายได้ครับ
ตรงนี้ก็ขายเรื่อยๆกันเลยครับผม
หรือท่านมีอาการเรื้อรังมานานหลายปี10 วันถึง2 สัปดาห์หายได้จริงๆด้วยการเตาะเคาะ1 นาทีแล้วฉีดพ่นน้ำมันทิพย์ชนิดสเปรย์ไปที่บริเวณที่เป็นบริเวณที่ปวดน้ำมันทิพย์สมุนไพรชนิดสเปรย์สูตรหอมเย็นใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย ที่มีอาการปวดน้ำมันทิพย์สมุนไพรเกาต์รูมาติซัม รูมาตอยด์ชามือชาเท้านิ้วล็อกโรคพาร์กินสัน หรือมือไม่มีแรงเชิญนะครับ
ตรงนี้ลูกค้าเข้ากันไม่หยุดเลยครับผม
มาดูมาซื้อหาน้ำมันทิพย์สมุนไพร เอาไปใช้กันน้ำมันทิพย์สมุนไพรชนิดสเปรย์ ซื้อเอาไว้ใช้ติดบ้านติดเรือนใครที่เป็นอยู่ เชิญมาต่อเพาะฉีดพ่นน้ำมันทิพย์ชนิดสเปรย์คลายเส้นโรคทุกอย่างจะบรรเทาและหายไป ติดต่อสอบถามปรึกษาได้ที่คุณทิพย์น้ำมันงา 061 753 7743 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
နိုင်ငံကဦးခေစီမန်လာပါပြီရှင်။တရုတ်စီဆေးမြစ်စုံနဲ့လုပ်ထားပါတယ်ရှင်။ဆေးဘူးလေးကတော့နည်းနည်းလိမ်းလိုက်ရုံနဲ့1မိနစ်အတွင်းရောဂါသက်သာစေပါတယ်ရှင်။ခြေစစ်ခြေဖဝါးဒူးတံတောင်တင်
คุณลุงครับวันนี้เดี๋ยวไงนะขอขอบคุณที่ให้มาถ่ายทำนะครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เอาสวัสดีคุณแม่ค้าด้วยครับบ๊ายบายครับผม
ကြောတက်ခြင်းချက်ချင်းယူပစ်လိုက် သလို
ครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
စီမန် ကို ညောင်းညာနေတဲ့ နေရာ တွေကို
เป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับร้านไก่ทอดตลาดนัดวัดกกกากวันเสาร์ครับผม
စီမံ လိုချင် ပါကဆက် သွယ်လာ ရမယ့်
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
ဖုန်း နံပါတ် ကတော့ 061 953 743။